Buongiorno วันนี้เราจะมาทำ mini vlog ที่เขางูราชบุรีกันนะคะ ไปดูกันเลย แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เขางูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าวิวสวยมาก มากแบบมากที่สุดเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะเปเป้จะพาไปดูรอบๆเลยนะว่ามีอะไรบ้าง นี่แล้วเราก็กระโดดไปเลยสิคะ มีความสุขมาก และเพื่อนๆรู้ไหมคะคำว่าภูเขาภาษาอิตาลีคืออะไร โดยภูเขานะคะจะพูดว่า montagna แล้วนี่ก็คือวิวรอบๆนะคะ ต่อมาเราจะพาไปซื้อตั๋วชมวิวรอบๆกันค่ะ โดยตั๋วนะคะราคาใบละ 20 บาทเท่านั้น ระหว่างนั่งรถนะคะจะมีน้องๆพูดให้ข้อมูลเกี่ยวกับเขางูด้วย ระหว่างนั่งนี่คือลมแรงมาก แถมเจอเพื่อนตลอดทางเลยนะคะ นั่นก็คือลิงนั่นเอง วิวก็สวยมาก สวิตเซอร์แลนด์ในไทยจริงๆ บอกเลย จึ้งมาก นั่งไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอ scimmia นั่นก็คือลิงนั่นเองนะคะ ในภาษาอิตาลี เจออีกแล้วค่ะ Hello นี่อันนี้เยอะมาก <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดชมวิวด้านบนกันเลยนะคะ ถึงแล้ว คือแบบวิวสวยมากจริงๆอะ เขาที่นี่ก็คือเป็นเอกลักษณ์มาก ตอนขับรถมาก็คือเห็นเลยว่าเป็นเขางู เขาหินเนี่ยค่ะ เขาจะจอดให้นักท่องเที่ยวนะคะ ชมวิวประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อ ต่อมาจะเป็นการทำบุญในถ้ำหรือเขาหินเนี่ยแหละ หนูก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ เรามาไหว้พระกันค่ะ หลังจากไหว้พระเสร็จนะคะ อันนี้ก็คือจุดสุดท้ายเลย เขาก็จะพาเราลงจากเขาแล้วนะ ใช้เวลาวนรถประมาณ 20 กว่านาทีนะคะ จบกันแล้วนะคะสำหรับ vlog ของเราในวันนี้ Ci vediamo เจอกันในคลิปหน้านะคะ See you guys in the next video ค่ะ บ๊ายบาย.